ปลายปีแล้วเนี่ยนะครับหอการค้าไทยก็มักจะเปิด สิบ ธุรกิจดาวรุ่งนะครับปรากฏว่าธุรกิจกัญชาใบกระท่อมสายมูเตลูติดท็อปฮิตเลยครับ ธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งนี่นะครับอันดับหนึ่งก็คือธุรกิจการแพทย์และความงามยังครองแชมป์เหนียวแน่นนะครับตามมาด้วยอันดับที่สองคืออีคอมเมิร์ซอันดับที่สามนี่คือด้านฟินเทคอันดับที่สี่ก็คือการทำคอนเทนต์รีวิวสินค้าอินฟลูเอนเซอร์อันดับที่ห้าคือแพลตฟอร์มหลายๆอย่างนะครับรวมถึงอันดับที่หกธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตท่องเที่ยวโรงแรมทัวร์มาอันดับเจ็ดนะครับรวมถึงธุรกิจตู้หยอดเหรียญ เดลิเวอรี่ อันดับแปดส่วนธุรกิจ อีสปอร์ต อาหารเสริมมาอันดับเก้าและอันดับที่สิบคือธุรกิจยานยนต์ท่านผู้ชมดูนะฮะอันดับที่สิบเนี่ยมีความเชื่อสายมูธุรกิจที่เกี่ยวกับกัญชาใบกระท่อมติดโผเป็นครั้งแรกด้วยนะครับต่อมาธุรกิจดาวร่วงดาวร่วงก็มีสิบอันดับร่วงที่หนึ่งเลยนะครับคือธุรกิจฟอกย้อมสื่อสิ่งพิมพ์น่าห่วงฮะมาถึงอันดับที่สองคือธุรกิจส่งสื่อสิ่งพิมพ์ตามบ้านนะครับธุรกิจคนกลางร้านขายหนังสือรวมไปถึงอันดับสุดท้ายเลยคือธุรกิจร้านโชห่วยนะครับซึ่งก็เป็นไปตามเทรนด์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปครับรวมถึงสื่อสังคมออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับธุรกิจมีการแข่งขันสูงก็ต้องมีการปรับตัวและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผลิตภัณฑ์รวมถึงตอบโจทย์ผู้บริโภคด้วยนะครับ